นะครับที่ท่านได้ มีการจัดเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในวันนี้ ไม่ไม่ได้พูดวันนี้กลับบ้านไม่ได้แล้วนะครับ
นอนไม่หลับใช่ไหมครับ
นอนไม่หลับ จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ผมจะไม่พูดถึงเรื่องของ สร้างที่ไหน ผมต้องพูดเรื่องที่สร้างที่จังหวัดมุกดาหารอย่างเดียว เพราะเดิมทีเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องของการสร้างสนามบินเนี่ย ผมบอกต้องมุกดาหารเท่านั้นจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่จะต้องมุกดาหารเท่านั้น วันนี้ มาพูดถึงเนี่ยครับเมื่อกี้ฟัง คุณภูริตานะครับบริษัทการบินตากท่านได้นำเรียนโครงการเคลิ้มนะครับ เคลิ้มมากเลย เพราะมันตรงใจผมจริงๆตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นนะครับมุมมองของผมอันนี้เป็นเป็นส่วนตัวครับผมมองในอนาคตเนี่ย สนามบินนี้ก็จะเปรียบเสมือนขนส่งทั่วไปของจังหวัด อีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ ท่านเดินทางไปที่สนามบินดอนเมืองใครได้ท่านจะเห็นไหมครับมันแออัดแน่นขนาด แต่ละจังหวัดต่อไปเนี่ย สนามบินจะเปรียบเหมือนสถานีขนส่ง บ้านเมืองจะยิ่งมาดูเส้นทางที่คุณภูริตาได้นำเสนอเมื่อสักครู่เนี่ย มันไม่โยงใยมันไม่ได้โยงใยเฉพาะอาเซียน มันไปอินเดียไปจีนโอ้โหมันมันมันคิดแล้วเนี่ยผมเคลิ้มตามนะครับ ส่วนวิธีการดำเนินการเนี่ยจะเป็นรัฐหรือเอกทุนเอกชนเนี่ยอันนี้ผมผมจะไม่มันมาลงทุนเนี่ยผมคงจะไม่ไม่พูดถึง สิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือ หลายท่านอาจจะคิดบอกว่าการลงทุน ไม่เกี่ยวกับสนามบินถูกต้อง สนามบินเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุน นะครับ สนามบินนี้เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนปัจจัยของการลงทุนมีมาก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยกฎหมายที่เกี่ยวข้องการเมืองอะไรต่างๆมันจะโยงใยไปทั้งหมด ฉะนั้นแล้วถ้าหากมีเป็นเรื่องดีมากนะครับเป็นเรื่องดีจริงๆสิ่งหนึ่งที่ที่ผมว่ามันมีความจำเป็นก็คือวันนี้เนี่ย มันมีความจำเป็นคือวันนี้เราต้องคิด นะครับต้องคิดว่ามันจะต้องมีสนามบิน ผมไม่วิตกกังวลนะครับนี่ท่านภูริตาเขาบอกห้าปี ผมยี่สิบปีผมก็รอได้ขอให้มันเป็นของจังหวัดมุกดาหาร นะครับอันนี้ผมไม่ไม่ไม่วิตกนะครับตอนนี้เวลาเราจะไปโทษรัฐบาลเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเห็นนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย มีภาระหน้าที่จะต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาประเทศมากมาย ไม่ได้มองมาที่จังหวัดมุกดาหารอย่างเดียว มันจะช้าจะเร็วอย่าไปสนใจมัน ยี่สิบปีหรืออาจผมอาจจะไม่อยู่เลยก็ได้ขอให้สนามบินเกิดที่จังหวัดมุกดาหารแต่ถ้าหากว่ารัฐเองไม่มีศักยภาพ วันนี้เนี่ย ทางบริษัทการบินตากคุณภูริตาท่านมานำเสนอแล้ว พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยก็ควรจะให้การสนับสนุนนะครับฉะนั้นผมเองก็เห็นว่า หากรัฐไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยก็ให้เอกชนไป นะครับผมขอสนับสนุนสนามบินเกิดที่จังหวัดมุกดาหารขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เอมันท่านนายก